They booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low.
ท่านผู้ชมผู้ฟังผู้มีเกียรติด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมก็ไปแปดดิงอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาต่อกันกับภารกิจที่สี่นะครับของ
สวัสดีครับ
Devil May Cry ภาคสี่แล้วนะฮะ อาจจะก็ไปเล่นอาร์คไปเล่นอะไรบ้างครับ <laughs> ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ เป็นน้องที่แบบน่ารักมากเลยครับ เราเคยทำอะไรร่วมกันมาหลายอย่างนะฮะอ่าแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพี่ไกด์นะฮะ Channel Monkey Bites ที วี นะ
ครับ
นี่ก็มานั่งเป็นเพื่อนพี่ดิ้งแล้วกัน ขอมานั่งเป็นเพื่อน
<laughs> โอเคนะครับเขามาแบบเหมือนมาพูดคุยกับเราทำให้เราเหงานะฮะ โอเค อันนี้ก็
แก้แก้เหงา
แก้เหงานะ <laughs> อันนี้ก็ภารกิจที่สี่นะฮะ โอเค Cold Blooded ก็เหมือนให้เลือดที่เย็นชาก็ได้ถ้าเรียกงั้น ก็ use the your newly earned power นะครับ to gather the four kilobase ก็คือไอจาก part ที่แล้วเนี่ย เขาจะให้เราใช้ไอกิโลเบตทำลายประตูนะฮะ โอเค
โอ้โห
ไปกันเลย
โอ้โหชิตเล่นแร็กนาล็อกไม่เป็น
โอ้ชิ
เดินเข้าไปมั่วเมื่อกี้นี้ เจอโคตรฝูงหมาป่าตบตายห่าเลย สตัน เล่นไงวะ แร็กนาล็อก
อ่าโอเคนะฮะ อันนี้ก็สอนวิธีใช้นะฮะ โอเค ใช้กิโลเบตนะฮะ ไปได้ อันนี้ก็ไกด์เขาก็เล่นในนี่อยู่แล้ว แร็กนาร็อก
ใช่
โอเค ไปเลย ออกจากห้องไป
เล่นไงอะ เล่นไม่เป็นเลย <laughs>
ต่อย ต่อย ต่อยตะเกียงนี่ไง อ๋อ ไม่พังเลย อ๋อ ต่อย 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 อืม โอเค ใช้กิโลเบตนะฮะ อืมเฮ้ย ต่อยแม่งไปนะ ต้องใช้มันนะฮะ ไอ้เมื่อกี้เราต่อจาก part ที่แล้วก็อยู่ในห้องสมุดนะครับ เป็นนอนหนังสือ อือโอ้ย ปุ้งขึ้นไปฮะ อืม พังเรียบร้อย
ทำไมมันเล่นยากจุง
โอเค เราวิ่งออกไปแล้ว
แร็กนาล็อกใช่ไหมเนี่ย
แร็กนาร็อกนะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นเกมในตำนานนะ ทั้งคู่เลยฮะ
งงตึ๊บเลย เล่นยังไง
โอเค เข้าประตูไป อันนี้ห้องแสดงภาพนะครับผม เอา ไม่เคยผ่านดีๆเลยครับ ต้องมีอุปสรรคตลอดเลยครับผม โอเค เปิดก่อนได้เปรียบเหมือนเดิม อืม เปิดก่อนได้เปรียบนี่ ครับ เวียงแม่งเลย อะไรไม่ต้องดิ้นนี่ เวียงเวียง ปาใส่เพื่อน โอเค เอาอยู่ไหนวะ อ๋อ อืม อยู่นี่เอง อืม เฮ้ย จับ เวียง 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 กากะไปนู่น โอเค อ่ะ ยังไม่ตายอีกเหรอ นี่ไง โดนเสย ปู้ แทงลงมา เสย อ้าว โอ้ ตายแล้วเรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้มือของเราสามารถ มือปีศาจนะครับ Devil Bringer ของเราสามารถ ใช้เปิดกิโลเบตได้แล้วครับ ใช้ในการปลดล็อกประตูนะครับผม ชุบ ชุบ พังของเล่นนะครับ ได้ออฟครับ โอเค ผ่านประตูไป ครับ ก็อธิบายง่ายครับ ใช้ไอ้นี่เพื่อเป็นการซัมมอนนะฮะ กิโลเบตนะครับผม โอเค อันนี้ทุกอย่างก็ปลดล็อกแล้ว เป็นไงฮะ แลกมาล็อกตรงไหนแล้วฮะ โอเค ไปไปไป เข้าประตูไป ครับผม โอเค วิ่งไปเลย อ่า ต้องกลับไปทางโน้นนะครับผม
ว้าว เพลงแรงนั้นล็อก
เป็นไงบ้างฮะ เงียบเลย
เพลงมันเพราะดี
อืม โอเค
เพลงมัน
วิ่งไปครับ วิ่งไปครับ วิ่งไปยาวๆครับ
แต่ก็ยังอื้ออยู่มันเวลยังไง
เออ
<laughs> ไม่เคยเล่น เปิดแมปตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง ตอนนี้อยู่คอนเทล่า จะไปเล่น จะไปต้องไป ไปเล่นที่ไหน ข้างๆแมปซ้าย
วิ่งมาเลยครับผม ตึบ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  วิ่งกันยาวๆครับผม
ไปต้องออกไปด้านซ้ายแหละ
โอเคมาโผล่ตรงนี้นะฮะ
เดิน
แล้วกูจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค อ่า ต่อยแม่งไปเลยครับ ต่อยแม่งลงไป ต่อยแม่งไป โอเคครับเรียบร้อยครับ นะฮะโอเคมาอยู่ตรงนี้ โอเคทำลายทิ้งเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อ เป็นสิ่งที่ถูกปิดผนึกไว้นะฮะ โดยพลังของเวทมนต์นะฮะเราสามารถมาเปิดใช้ได้นะ โอเค ไปครับไปครับ เข้าประตูป่า ไปที่หอใหญ่นะฮะโอเค เราต้องใช้ กิโลเบตสี่ สี่อันนะครับเพื่อเปิดประตู เปิดผนึกประตูนะครับผม โอเควิ่งไปเลย ห้องโถงใหญ่นะครับผม
เจอโพลิงแล้วเว้ยพี่
ฮะโพลิง
เจอแล้วนาเพิ่งเจอโพลิง
โอ้
อ่า
นี่มัน monster ในตำนานนี่หว่า
เจอลูนาติกแล้ว
โพ
แล้วก็โพลิง
โพลิงนี่แบบชอบตีมันน่ารักเลย
อ่า
โดดดึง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  อ่ะโอเค
รู้สึกว่า บางครั้งมันคลิกแล้วมันไม่เดินอ่ะ ก็งงเหมือนกัน
หืม
คลิกเดินแต่มันไม่เดิน
อ๋อ มันไอ้นี่เปล่าดีเลย์ป่ะ
งงวะ ไม่คลิกแล้วมันไม่เดินตรงจุดที่เราคลิก
เอา
เอองงเหมือนกัน โอ้โหคนเยอะชิบหายเลย โอ้โหมายืนทำอะไรกันครับพี่
ยืนทำอะไร
พวกคุณมายืนทำอะไรกันครับเนี่ยคนโคตรเยอะ
เออมายืน
นะ
<laughs> ยืนแอบ
มอนตรง monster มันอยู่ไหนหมดวะหาไม่เจอคนเยอะ
โอเค อันนี้เราต้องทะลุประตูไปนะ
อ๋อนี่ไง cash shop มันให้ cash มาฟรีห้าพัน
อ๋อให้ให้เงินมา
ว้าว ใช่ให้ cash มาห้าพัน แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปซื้อของ
<laughs> นั่นน่ะสิเอาไปทำอะไร
ปึ๊บโอเคโดดกลับมันไปนะฮะ
เพราะมันเป็น figure ด้วยนะ figure คุณเอาไว้ทำอะไร Hardcore set box มี buff ด้วย
เข้าประตูไป
buff buff hardcore ซื้อไงวะ bubble gum มันชีสอย่างละสิบ จี เอ เอาไปเอา bubble gum
อ้าว ชิบหายวิ่งทะลุประตูไป
อ๋อลาก
โอเค
hardcore
ก็มาที่ห้องโถงใหญ่นะครับผม
ซื้อ เฮ้ cash ไม่พอ cash กูมีตั้งห้าพัน
เราต้องวิ่งหาของแป๊บนึงนะครับผม
แปดศูนย์ศูนย์ โอเค เจ็ดวัน ว้าว ได้ของมาแล้ว เอ่ยเปิดเปิดใช้
ตึบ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  อ้าว นี่มันทางเก่านี่หว่า
โอ้ นี่ไง
ไปไปไปหลงทางนิดนึง
แล้วบับเบิ้ลกัม
โอเควิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไป
อ่าใบคูณ เอฟ พี ฮ่าฮ่าฮ่า level up
โอเคนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ พอดี หลงทางนิดนึง
มีหลงทางด้วยเหรอ
ใช่ ตอนนี้มันซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ พี่หลงทาง ผมนี่หลงป่า
หลงป่า <laughs> หนักกว่า โอเคนะฮะเราต้อง
monster แม่งอยู่ไหนหมดไม่รู้ เกิดโคตรน้อยเลย monster เฮ้ย level up แล้วด้วย
ฮะอืม
อ่า up skill
เราจะต้องเข้าประตูตรงนี้ไปนะฮะ โอเควิ่งไป
เกมนี้นี่ใช้ แอล ที เป็นส่วนใหญ่เนี่ย
อ้าวโอ้เจอทางแล้วครับอ้าวชิบหาย อีกแล้ว
ปูลิ่งปูลิ่ง
โอ้ไอ ไออัศวินแสงแล้วนี่มาอีกแล้วไออัศวินแสงนี่ไง
ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย มัน warp ไปได้ด้วย
อะไรอืมอืม
ใจ
ปล่อยให้หลงทางตรงนั้นนะไออัศวินแสงไปเลยโอเค
<laughs> ไปแสง
อัศวินแสงครับ คือ มีหน้าที่สู้กับ monster ไม่ใช่หรอเนี่ย
ชื่อมันดูเท่
อ่าโอเคไปต่อเลย
เออ มีคนชื่อเหมือนไกด์เลยอะมังกี้ฟิป
มังกี้ฟิต
ฟิปฟิป F L I P
อ๋อ
เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
ฟิตจริงๆอ่า
คังคก
โอเคผ่านห้องอาหารไหมครับผม
ไอ้เหี้ยจะตายจะตาย อู้กูจะโอ้ยคังคกตายก่อนตกใจเลือดเหลือติ่งแมว
โอเคตรงนี้นะฮะถ้าเราไม่ใช้กิโลเบตเราตายแน่นอนฮะ ครับผม
ทำไมไกด์แทงมิสโคตรบ่อยเลย กากจริงเลยเรา
เอ่อไม่ได้เล่นนานนะฮะก็ แต่จะกากบ้างธรรมดาครับผม
ต้องเพิ่ม เด็กป่ะเด็กคือความแม่นยำป่ะเฮ้ยความ เออใช่เพิ่มเด็กจะได้ตีโดนตีมันไม่โดนใน
ใช่
monster
โอเคเราต้องใช้กิโลเบตนะครับ เพื่อเป็นเหมือนเสมือนโล่นะครับผม ในการป้องกัน ลูกไฟนะ ไฟบอลไฟบอล อืม อ่าครับผม แล้วก็ดันมันไปเรื่อยๆครับผม ดันลงไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆครับ ดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ ดันไปยาว
ว่าเพิ่งรู้ว่าแรกนั้นล็อกเวลาเดินมันกดเมาส์ค้างได้ไอเราก็โง่คลิกรัวๆตั้งนาน
ๆอืมเออใช่ อุ้ย โอเคครับ ไปไปครับไป ไฟบอลครับ ไฟบอล โอเค ทำลายเรียบร้อย อ่ามนก็คลายครับผม เรียบร้อย ประตูก็เปิดครับ มันมันเป็นสเต็ป ทางหาไอ้ยิงลูกไฟอ่ะ อันนี้คือภารกิจพิเศษนะครับ เข้าไปได้ไอ้ เนี่ย ภาษาจารึกที่ติดที่กำแพงนะครับ โอเค เมื่อกี้หลงทางนิดหน่อยครับ ไปต่อ มา เอา อีกแล้ว monster เยอะจริงๆเว้ย ฮะ เออ จับทุ่ม ทำไมไม่เห็นเจอปืนเลยอะ เจอแต่ monster ครับสัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลยครับ
บรรลัยเกิดตายโหง
ไม่เห็นเจอปืนเลยครับ อะไรล่ะ เจอแต่ monster ครับ ทุ่มแม่งเลย อันนี้ยังไม่ดึกนะครับ ผมแค่แค่ทุ่มพื้นนะ อ่าไม่เกี่ยว จับทุ่มครับ หลายๆทุ่มครับ ดึกแล้ว อืมจับทุ่ม ทุ่มอีก จับอ๋อเป็นโล่ แล้วก็ ทุ่มลงพื้นครับแรงๆ โอเค อ่า ปลดล็อกเรียบร้อยครับ อืม ต้องไปฟันในนี้ก่อนนะ ให้มันแสงมันขึ้นครบก่อนนะ เฮ้ยอย่า เฮ้อ ประตูก็เปิดออกครับ โอเค รู้สึกว่าระหว่างทางกลับมันจะไม่ปลอดภัยนะ อืม โอเค ไป ไปแล้วแล้ว
ได้เวลาไล่ล่าโพลิ่งต่อหลังจากที่ตายคาที่ไปเมื่อกี้นี้
<laughs> โพลิง ฮะ อะไรละนี่ไง <laughs> โดนกิโลเบตเป็นไง กิโลเบต
ความฝันที่ได้เล่นโลนะฮะ
ใช้ปืนใช้ปืนยิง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  อืม ใช้กิโลเบตนี่ไง เฮ้อ พุ่งไป <laughs> ใช้นี่เป็นอาวุธนะ เคลียร์ทางให้เราได้
เนาะ level up
อืม อู้ นี่ไง ไปเลย นี่ อุ้มจับทุ่ม นี่ไป เสมือนใบเลื่อยนะครับ ชื่อมันก็บอกแล้วเป็นเบลดนะ มีความคมนิดนึง เออ ทุ่มไป ไปยาวๆ อืม อุ้มเข้าไปครับ อันนี้อย่าเพิ่งเอาเข้าไปในแท่นของประจำของพวกมันนะ เราต้อง ไปเอาอีกอันนึงก่อน เดี๋ยวใครไม่รู้เดี๋ยว เผลอไป อือ เดี๋ยวเผลอไปนะ เดี๋ยวมันจะยาวครับ ไปหมุนไปเลยนั่นแหละ ถ้าเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้มันจะนานนะ ฟันมันก่อน นี่ ชาร์จไปไป <laughs> เด้งเด้งเด้ง <laughs> เด้งหลายทาง เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวจบที่อาร์คนี่นะจะไปนั่งดูแป๊บนึง Devil May Cry
โอเค
ไม่เคยเล่น
อะไรอ
อ่าไม่เคยเล่นจริง
น่าจะ เคยอยู่นะแม่เกมมันดัง
เอ้ยเคยเล่นภาคสามมั้งภาคสามป่ะที่ตัวผมเทา
<laughs> นั่นแหละ เออ ใช่ ถูกต้อง มีสองคนพี่น้อง
ๆใช้ปืนใช้ปืนใช้ดาบ
ใช่เลย เป๊ะ
อ่างั้นเคยเล่นแล้วภาคหนึ่ง
ใช่แล้ว อันนี้ภาคสี่นะ
ภาคหนึ่งก็ยังดี
อันนี้ ที่ ไกด์เขาพูดนะ หมายถึงภาคสามนะ
ไม่เคยเล่น
ไป อืม เอาเฮ้ย ผิดอัน ผิดอัน เอ้ย นี่ไง เอาเอา เอา ชิป <laughs> ต่อยผิดอันนะ เราสักครู่นะ เอามา มา มา อันนี้ โอเค ก็ ฟันนะฮะ แล้วก็ต่อยแม่งไปเลย เอา <laughs> อีกแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แม่คนนะไม่ได้อัดนานนะ อาจจะลืมนิดนึง โอเค นะฮะ ฟันนะฮะ โอเค ต่อยนั่นแหละ <laughs> ฉีกฉีก ต่อยไปอีกนั่นแหละ อืม ไป นู่นเลย อืมชาร์จหน่อย โอเค ชาร์จดาบชาร์จดาบอืมปุ๊บ โอเค ปึ๊บ อ่าชาร์จเรียบร้อยไป ชิงไปนู่น โอเคเรามันเข้าที่นะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปฟันมันนะเดี๋ยวมันจะเลย อืมโอเคเข้าที่เรียบร้อย สามอันละเหลืออีกอันหนึ่ง โอเครูปปั้นทั้งสามตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในประจำตำแหน่งแล้วเหลืออีกหนึ่งอันเพื่อที่จะเปิดประตู อ่า อ่าภารกิจนี้ต้องวิ่งกันยาวๆเลยฮะ มันอยู่ไกลนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ้ง เปิดก่อนแล้วก็ ฟัน ชาร์จให้มันนะ ดาบเรามีไฟครับชาร์จให้มันได้ จุดไฟให้มัน ไปไหนมาละอุ้ย ก็ไป ชิงไปนู่น สนุกดี ครับ โอเคฟันอีกอืม แล้วก็ไปนู่น วิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไปโอเค อันนี้ก็ค่อยๆนะ เข้าไป เข้าที่โอเคครบ อ่าครบสี่อันแล้วครับประตูก็จะเปิดออกนะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็อ่าน ถ้าอาจจะแปลไม่ออกแต่ผมก็อาจจะบอกให้คร่าวๆก็คือ อ่านศิลาจารึกก็ได้นะถ้าไม่เข้าใจ ครับผม ถ้าแปลไม่ได้เนี่ยก็ลองเดาๆได้ว่ามันขาดอะไรอยู่นะฮะที่มันเกมมันจะบอกสอนเราอยู่นะครับผม โอเค ป่ะครบสี่อันละถ้ารู้ประตูป่ะ โอ้นะฮะ บอสแน่ๆเลยครับจังหวะนี้นั่นไง ห้องบอสจริงๆด้วย อ่ะอันนี้ก็ cutscene นะฮะ ฮะถึงไหนแล้วฮะ <laughs> ไกลเงียบเลย มาเขาเงียบไปแล้วนะกำลังจริงจังนะ
This blizzard must be these demons.
พวกนี้มันเหมือนพายุหิมะที่เป็นปีศาจนี่วะ อันนี้เสมือนว่าเหมือนเป็น จะเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่นะฮะ มันเหมือนเป็น monster นะอันนี้เราต้องกำจัดมันก่อนนะ อืม ต้องฟันไว้ครึ่งหลอดนะถ้าผมจำไม่ผิด ใช้ปืนหรือว่าหมัดอ่ามันอาจจะหลบได้นะ อ้าว ชิบหาย พุ่งเข้าปากมันทำไมวะเนี่ยเอ้ย
So this is what you really look like.
โอ้คิดว่านี่จะทำฉัน นายนี่แข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดนะ
Cut me some slack. Just not big on toads.
โอ้ ฮะ ปากแกโอ้ยโง่เอ้ย
Finish this
คิดว่าฉันสนใจว่านายพูดอะไรฮะ
Scar me for life.
มาเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า ฉันจะฆ่าแก เฮ้ยหลบหลบหลบ มันแม่งแม่งโดดมาแล้วครับวิ่ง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  อ้าว อ๋ออันนี้มันเหมือนเป็นพรางตัวนะ ไหนวะ โผล่มานี่ เดี๋ยวมันมางาบเลยนะระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อุ้ยเกือบตาย
จะเอ๋มาละ
มาแล้วเหรอ
อ่า
เฮ้ยแข็งโอ้ยชิบหาย พี่กำลังเจอบอสอยู่ไอไอไอกบน้ำแข็งไอกบยักษ์นี่ไง
อืม
ล่วงแล้วนี่ไงจับโดนอืม ทุ่มแม่งลงพื้นเลย ซานักใช่ไหม เออ มันมันบ้าแล้วครับลบลบ เออ เฮ้ยผม โดนงาบอีกแล้ว โอ้ย นี่ไงมันต้องเจอท่านี้ จับแม่งทุ่มลงพื้นเลย เฮ้อเรียบร้อยครับโดนฟันเรียบร้อยตาย เฮ้ย จะเอาหนวดมาแล้วนี่ไงจับหนวดแม่งเวียง โอ้โหอย่ามาซ่ากับ Nero นะครับผม โอเคอ่ะหนวดครับปล่อยมา อยู่นายคิดว่าจะจัดการฉันได้เหรอ ไม่เคยไม่มีทาง
Exactly what I think.
ได้ไหม นายคิดอย่างนั้นจริงอะฮะ พี่น้องของฉันจะกลับมาฆ่าแก นี่ไงเจอเลยครับ เจอหมัดปีศาจเข้าไป หมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับ <laughs> ปิ้ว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 เลยครับโอเค
Come on, it's just nasty.
โอ้ยมันอืม
Wait,
ขยะแขยงจังเลย
did he say brothers?
เดี๋ยวนะมันบอกว่าพี่น้องมันเหรอ โอ้โห ฮะ มาเพียบเลยครับหลังประตูครับ หลังประตูเฮล เกตนะฮะ
Well, that's fair.
โอ้
Now I've got to fight a whole herd of these things.
นั่นมันไม่ ยุติธรรมเลยละ มา ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ต่อยแม่งกลับไปแล้ว พอปิดประตูครับอ่า เรียบร้อยครับ
Sorry, pal. We're closed.
ขอโทษนะ ประตูปิดแล้ว โอเคก็ได้พลังใหม่นะฮะ The Ruska Crafts โอเคมันเป็น พลังของปีศาจนะเป็นพลังใหม่ให้เรา โอเค ฮะประตูก็เปิดออกนะฮะ อันนี้พายุหิมะก็จะหายไปนะเพราะไอ้ ไอ้นั่นไปละ ไอ้กบน้ำแข็งนะ โอเคเข้าประตูป้า รู้สึกว่าน่าจะใกล้จบ part แล้วฮะ เฮ้อ โอเคไปครับไปไปไป ปุ๊บเข้าประตูไปโอเค อ่าจบภารกิจนะครับผม โอเคดูซิเราจะได้แรงอะไร โอ้ น่าจะบีป่าวะ โอเค โอ้ยแรงซีชิบหายครับ อือหือ หนักกว่าเดิม ครับโอเค อ่าถ้าผิดพลาดยังไงก็ติชมเข้ามาได้นะครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่เอ่อมาดูผมเล่นนะ ก็ขอบคุณทุกเอ่อ subscribe ที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม จะขอบพระคุณอย่างมากเลยครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ นะครับติดตามเข้ามาเยอะๆนะฮะ ส่วนอ่าแขกรับเชิญแล้วก็เป็นไงฮะเงียบเลย อ่าบอกลาท่านผู้ชมหน่อยฮะฮัลโหล ก็แขกแขกรับเชิญเรา อันนี้เขาไปไหนไม่รู้แล้ว
โอ้คุยคุยคุยกับแม่
<laughs> อ๋อ
คุยเรื่องกระบะ
อ๋อกระบะ โอเคนะ
<laughs> รถรถ
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยฮะ
bye bye อย่าลืมดูตะดิ้งด้วย
นะโอเค <laughs> โอเค
ดูคลิปก่อนหน่อยเขาอุตส่าห์ทำแล้ว
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องโอ้โหไม่ต้องใช้คำพูดสาแล้วก็ทำเรื่อยๆ โอเคนะบอกลาท่านผู้ชมเลยนะ
<laughs> อย่าลืมแกล้งกันแล้วกัน
<laughs>
เข้ามาเม้นด่าให้ยับเลย
อ๋อโอเค
<laughs>
เออไลฟ์เลยนะ
คนร้ายด้วยคนร้ายด้วย
โอเคงั้นก็ กล่าวลาท่านผู้ชมแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you later ครับผม
บายบาย <laughs> บายบายอย่างเดียว
บาย